สวัสดีครับ ช่องสิบกรอัญมณีนะครับ วันนี้นำเสนอ พลอยสวยๆเขาเรียกว่าเพชรน้ำค้างนะครับ ถ้าเป็นภาษาทางการก็เรียกว่าควอตซ์ใสนะตอนนี้ควอตซ์ใสควอตซ์ใส หรืออีกภาษาหนึ่งก็เรียกว่าคริสตัลคริสตัลใสนะฮะตัวนี้ถ้าเจียระไนมาแล้วจะคล้ายกับเพชรนะฮะอย่างก้อนนี้ใสใสสวยงามมากนะครับผมแล้วจะมีหัวด้วยนะครับ ถ้ามันมีหัว นี่ตัวนี้เขาเรียกว่ามีหัว ตัวนี้สองหัวอยู่ในเม็ดก้อนเดียวกันนะฮะสองหัวจะมีหกเหลี่ยมนะสองหัวจะมีหกเหลี่ยม ความหมายของมันหกเหลี่ยมก็คือความสมบูรณ์พูนสุขราบรื่น สมัครสมานสามัคคีความรักเสียสละนะฮะเป็นตัวนี้เป็นหกหก เหลี่ยมธรรมชาตินะส่วนอีกก้อนนี้สองหัวเหมือนกันนะครับ ในก้อนเดียวเนี่ย แต่ก้อนนี้เป็นห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะหมายถึงความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์นะฮะเนี่ยความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์แปลกใหม่ไม่หยุดนิ่งนะฮะถ้าใครมีพกติดตัวไว้นะครับ ตัวนี้ ก้อนนี้ก้อนดิบนะครับ หรือเอาไว้พกติดตัวหรือจะมาทำ เป็น จี้แขวนคอก็ได้นะครับผมในสองก้อนผมมาเปรียบเทียบให้กันดูนะครับ อันนี้ก้อนสีขาวสองหัวเหมือนกันทั้งสองก้อนนะครับผมอันนี้ เรียกว่าควอตซ์ใสหรือเพชรน้ำค้างนะครับ ไอ้ส่วนสองก้อนนี้ผมเอามา เปรียบเทียบให้กันดูนะฮะอีกก้อนหนึ่งนั้นไม่มีสองหัวเหมือนกันสองหัวคู่แฝดเหมือนกันนะฮะแต่ก้อนนี้เป็น มีหัวเดียวเป็นเดี่ยวนะฮะ ก้อนนี้ก้อนดิบนี่มีห้าเหลี่ยมนะหัวหัวก็มาในตรงหัวแหลมๆเนี่ยนะฮะตรงหัวแหลมๆเนี่ยเป็นรูปเหลี่ยมอยู่ปลายแหลมมันนะฮะนี่เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยปลายหัวรูปเหลี่ยมอยู่ปลายแหลมของมันเนี่ยนี่นะฮะเป็นมีห้าเหลี่ยมก้อนนี้ก็มีห้าเหลี่ยมเหมือนกันนะครับผมเนี่ยอันนี้คือ เพชรน้ำค้างหรือควอตซ์ใสนะฮะ หรือคริสตัลเขาก็เรียกนะครับผมตัวนี้เป็นอัญมณีที่เจียระไนออกมาแล้วสวยงามนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะเหมือนกับเพชรเลย ให้ดูในช่วงท้ายๆนะครับ ผมเอามาโชว์ในช่วงท้ายๆให้ดูนะฮะตัวนี้อันนี้ก็สองหัว อันนี้หัวเดียวนะฮะในช่วงท้ายๆไอ้ก้อนนี้สองหัวเหมือนกันครับก้อนนี้ก็เหมือนสองหัวเหมือนกันนะสองหัวก้อนนี้ห้าเหลี่ยมนะครับก้อนนี้ห้าเหลี่ยม อีกก้อนหนึ่งในก้อนเล็กๆตีหัวก็เรียกหัวคู่หรือ twin action เนี่ยตัวนี้กำลังมันจะมากนะ ส่วนอีก เม็ดนี้นะฮะเม็ดก้อนนี้นั้นเนี่ย เป็นก้อนธรรมดาไม่เป็นไม่มีหัวนะครับนะถ้าในความหมายของมันถ้า ก้อนคอสเนี่ยถ้ามันมีสองเหลี่ยมหรือสองหัวที่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยหมายถึงหุ้นหุ้นส่วนนะฮะแต่ถ้าเป็นคริสตัลสามเหลี่ยมหมายถึงการติดต่อสื่อสารคมนาคมนะ หรือถ้าเป็นคอสใสหรือเพชรน้ำค้างเนี่ยถ้ามันมีสี่เหลี่ยม หมายถึงความสมดุลแห่งจิตใจและร่างกายและจิตวิญญาณและความรู้สึกนะ ส่วนถ้า เพชรน้ำค้างแต่นี้ถ้ามันมีห้าเหลี่ยมหมายถึงความคิดเริ่มสร้างสรรค์นะถ้ามันมีหกเหลี่ยมหมายถึงความสมบูรณ์พูนสุขความสามัคคีความสมัครสมานสามัคคีการดีนะฮะ ถ้ามีเจ็ดเหลี่ยมหมายถึงการจะค้นพบสัจธรรมนะฮะตอนนี้ถ้ามีแปดเหลี่ยมคือการกระตุ้นแห่งการพลังแห่งการยืนหยัดนะฮะ ถ้ามีเก้าเหลี่ยมหมายถึงให้จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับผม อันนี้คือสัญลักษณ์ของมันนะครับผม ที่เหลี่ยมแต่ละเหลี่ยมก้อนนี้ก็สวยนะฮะก้อนนี้สีขาวใสเหมือนกับเพชรเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก้อนนี้ก้อนใหญ่นะถ้าตัดออกมาแล้วก็จะได้หลายเม็ดนะฮะเมื่อเจียระไนแล้วนะข้างในข้างในมันจะใสสะอาดเหมือนกับเพชรนะครับผม คนไทยโบราณเขาจึงเรียกกันว่าเพชรน้ำค้างนะฮะ แต่ถ้าภาษาทางราชการหรือภาษาทางการภาษาพลอยก็เรียกว่าควอตซ์นะฮะอันนี้นี่คือเจียระไนออกมาแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้เหมือนกับเพชรไหมครับให้แต่ดูดีๆตัวนี้ผมเจียระไนออกมาเป็นทรงรูปไข่นะครับเจียระไนออกมาเป็นทรงรูปไข่สวยงามมากเลยครับปั๊บวับแบมแบมในถูกสายแสงไฟนะฮะผม สวยงามมากเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ นะครับอีก อีกก้อนนี้เม็ดนี้ผมเจียระไนออกมาเป็นรูปทรงหยดน้ำก็สวยเหมือนกันนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชมอัญมณีสวยงามในช่องสิบกรอัญมณีของ YouTube นะครับหรือดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 สิบกร ดอท คอม นะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะนำอัญมณีสวยมาให้ชมใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม